สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยโทหญิงดรสายศิริ มีระเสนหัวหน้าภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพรรณ หงส์ศรีพันธ์เป็นผู้ช่วยวิจัยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำงานวิจัยนะคะ ที่ทางดิฉันแล้วก็ผู้ช่วยวิจัยได้สนใจและได้พัฒนาขึ้น สืบเนื่องมาจากด้วยสถานการณ์ของโรคทางพันธุกรรมในประเทศไทยก็คือโรคทาลัสซีเมียนะคะ ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศก็คือในเรื่องของการควบคุมป้องกันโรค เราก็เลยมีการรวมกลุ่มคนทำงานด้วยกันนะในระดับของมหาวิทยาลัยก็คือจะมีทั้งคณะแพทยศาสตร์ คณะวิชาการแพทย์ แล้วก็มีคณาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์ที่มารวมกลุ่มการทำงานวิจัยนี้นะซึ่งเราก็ได้ขอทุนวิจัยได้ในของปีงบประมาณ 2563 ในส่วนของที่ดิฉันได้รับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นในงานในส่วนของการพัฒนาชุดตรวจโรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรง เพื่อนำไปใช้ตรวจในระดับโรงพยาบาลชุมชนในทั่วประเทศนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนงานตรงนี้น้องพรพันธ์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาโทได้ร่วมมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคนิคตรวจก็เลยจะขอให้น้องพรพันธ์เป็นคนเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ค่ะสืบเนื่องด้วยในประเทศไทยนะคะมีอุบัติการณ์ของโรคทาลัสซีเมีย เราจึงหาวิธีในการควบคุมและป้องกันโรคของโรคเบต้าทาลัสซีเมีย การควบคุมป้องกันโรคที่ดีที่สุดก็คือเริ่มมาจากการตรวจคัดกรองและกำหนดคู่เสี่ยงของผู้ที่จะมีโอกาสมีบุตรเป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ การตรวจคัดกรองแล้วก็การกำหนดคู่เสี่ยงทำได้หลากหลายวิธีเริ่มจากการทำ OS test แล้วก็วิธีการตรวจทาง genetic ในสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาชุดตรวจทาง genetic คือตรวจทางพันธุกรรม เพื่อจะเอานำชุดตรวจนี้นะคะ ไปใช้ในระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือในระดับภาคสนาม เพื่อให้การตรวจคัดกรอง ให้การควบคุมป้องกันโรคเนี่ยค่ะครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยลดอุบัติการณ์ของโรคทาลัสซีเมียในประเทศไทยได้ค่ะ
ซึ่งในทุนวิจัยที่ได้รับมานะคะ เราก็ได้พัฒนาไปได้ 80% แล้วนะคะ ในการที่เราจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังทำในเรื่องของ validation เทคนิคนะที่ก่อนที่เราจะนำไปสู่การทดสอบในระดับพื้นที่จริงของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตว่าอุบไว้นิดนึง เพราะว่าเรามีแผนที่จะจดสิทธิบัตรในเรื่องของเทคนิคตรงนี้นะแต่ว่าเราก็ใช้เทคนิคทางชีววิทยาโมเลกุลอย่างที่ทุกท่านคนที่อยู่ใน field ตรงนี้เนี่ยถ้าเอ่ยชื่อเทคนิคต่างๆเนี่ยท่านน่าจะร้องออกกันทุกคนนะคะ ทีนี้ก็ยังมีงานอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังพัฒนาแล้วก็อาจจะต่อยอดออกไปนะคะ อย่างที่น้องพรพันธ์ได้เล่าไว้ว่าในเรื่องของการควบคุมป้องกันโรค สิ่งสำคัญที่สุดคือการตรวจคัดกรอง ซึ่งการตรวจคัดกรองเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถคัดกรองได้ในระดับเบื้องต้นเลยนะคะก็คือในโรงพยาบาลปฐมภูมิหรือรพสต.เพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มทีมงานนะคะซึ่งเผอิญวันนี้น้องๆเนี่ยเขาติดเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีกลุ่มโครงงานที่เราจะทำในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่จะใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะใช้ตรวจคัดกรองดูความเปราะของเม็ดเลือดแดงนะคะซึ่งอันนี้ก็ทุกท่านก็จะได้เห็นในภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ได้ออกแบบมานะคะ โดยน้องๆนักเรียนคือน้องภัทรพลบดีรัตน์แล้วก็น้องกิติภพแจ่มแจ้ง นักเรียนในโครงการวมว.ของโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราก็จะเชื่อมติดอยู่กับโทรศัพท์มือถือ และอันนี้ก็คือจะเป็นหลอดทดลองนะคะที่เราจะใช้ในการทำตรวจ ดูความเปราะของเม็ดเลือดแดง เมื่อเราทำปฏิบัติการเสร็จเนื่องจากว่าเป็นปฏิบัติการเลือดนะคะ เราก็เลยจะไม่สามารถนำมาโชว์ในตรงนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่นะคะ สวมในอุปกรณ์ที่จำเพาะ และเราก็จะอ่านค่าจากโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ในเรื่องของการ แปลผลนะคะว่าเป็น negative หรือเป็น positive นะคะ เพื่อที่เราจะได้คัดกรองได้ว่าในคู่สมรสที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็น normal หรือเป็นกลุ่มที่จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยทาง genetic ที่หรือทางพันธุกรรมให้มันชัดเจนออกมาเลยนะมันเป็นการคัดกรองคนที่เป็นปกติออกไปนะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยเสริมได้ ซึ่งผลงานนี้นะคะเป็นผลงานของโครงงานวิจัยของน้องๆนักเรียนสาธิตเนี่ยก็ได้นำไปเสนอผลงานนะคะที่งานประชุมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับภูมิภาค และได้เป็นตัวแทนเข้าไปประกวดในระดับประเทศนะคะซึ่งได้รับรางวัลชมเชยกลับมา แล้วก็นอกจากนี้ผลงานของน้องคนนี้นะคะทีมนี้เราก็ได้นำส่งเข้าที่การนำเสนอ Science Forum นะคะก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมาด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เราก็วางแผนที่จะพัฒนาต่อไปให้มันไปในสู่การใช้จริงนะคะที่เราจะลงไปใช้ในของระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และนำไปใช้ในภาคสนาม เพื่อนำมาซึ่งการควบคุมป้องกันโรคของโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงในประเทศไทยที่มีประสิทธิภาพทำให้จำนวนผู้ป่วย หรือจำนวนเด็กที่กำลังจะเกิดใหม่เป็นโรคเนี่ยลดน้อยลงนะคะ พวกเราก็ขอจบการแนะนำในเรื่องของการทำงานวิจัยของพวกเราณวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ